ในชั่วโมงเรียนประวัติศาสตร์ เอาละค่ะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันไปแล้ว วันนี้ครูจะให้การบ้านนักเรียนทุกคนไปค้นคว้าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นของตนเองนะคะ ครูคะ แล้วคำว่าท้องถิ่นเนี่ย กว้างแค่ไหนคะ ท้องถิ่นหมายถึงพื้นที่ขนาดเล็ก เช่นชุมชน หมู่บ้าน อำเภอ หรือจังหวัด ซึ่งมีกลุ่มคนที่มีวัฒนธรรมร่วมกัน เช่น เชื้อชาติเดียวกัน ประกอบอาชีพเหมือนกัน ใช้ภาษาถิ่นสื่อสารกันเป็นต้น
แล้วเราศึกษาประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นเพื่ออะไรเหรอครับครู
เราศึกษาประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น เพื่อให้เข้าใจความเป็นมาของท้องถิ่น และเกิดความรัก ความภูมิใจในท้องถิ่นที่เราอาศัยอยู่ยังไงล่ะคะ ก่อนที่เราจะเริ่ม ศึกษาประวัติศาสตร์นั้น เริ่มแรก นักเรียนต้องถามตัวเองก่อนค่ะ ว่านักเรียนสนใจหรืออยากรู้เรื่องอะไรในท้องถิ่นของตนเอง หนูเป็นคนจังหวัดนครพนม หนูอยากรู้ความเป็นมาของพระธาตุพนมค่ะ
ผมอยู่อำเภอพระประแดงครับ ผมอยากรู้ว่าทำไมถึงชื่อว่าพระประแดงครับ
น่าสนใจมากค่ะ เอาล่ะ ในเมื่อนักเรียนมีเรื่องที่ต้องการค้นคว้าแล้ว เราก็ต้องคิดต่อไปว่า เราจะหาคำตอบหรือข้อมูลในเรื่องที่เราอยากรู้ได้อย่างไรบ้าง หนูจะไปยืมหนังสือที่เกี่ยวกับจังหวัดนครพนม และพระธาตุพนมจากห้องสมุดค่ะ
ผมจะลองไปถามคุณตาเกี่ยวกับอำเภอที่เราอยู่ครับ เพราะคุณตาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิด
ถูกต้องค่ะ เราสามารถศึกษาประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นได้ โดยอาศัยทั้งหลักฐานชั้นต้น และชั้นรองจากหลายแหล่ง เช่น พิพิธภัณฑ์ ศูนย์วัฒนธรรม ห้องสมุด หรือวัด ซึ่งมีข้อมูลต่างๆให้เราศึกษา ทั้งหนังสือ สิ่งของ เครื่องใช้ ภาพถ่าย หรือจะสอบถามจากคนในชุมชนก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าอย่างนั้นก่อนกลับบ้านไปค้นคว้าเรื่องที่แต่ละคนสนใจจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆ เรามาศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นกันก่อนนะคะ ว่ามีสิ่งใดบ้าง หากเราจะศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นหรือชุมชนของเรา ให้ได้ข้อมูลที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุด จำเป็นจะต้องศึกษาจากหลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรอง อย่างที่น้องๆได้เรียนในคาบที่แล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูตัวอย่างหลักฐานที่ใช้ในการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นกันเลยนะคะ เริ่มจาก โบราณสถาน โบราณสถาน คือสิ่งก่อสร้างที่คนสมัยก่อนสร้างขึ้น เคลื่อนที่ไม่ได้ และมีอายุมากกว่า 100 ปี เช่น ปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ปราสาทหินพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ วัดพระศรีสรรเพชญ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระราชวังจันทร์เกษม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี เป็นต้น โบราณวัตถุ คือสิ่งของโบราณที่สร้างขึ้น หรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่เคลื่อนที่ได้ และมีอายุมากกว่า 100 ปี เช่น เครื่องปั้นดินเผา ขวานหิน ลูกปัด เครื่องมือเหล็กเป็นต้น ศิลปกรรมได้แก่ สิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้นเป็นศิลปะ เช่น งานจิตรกรรมฝาผนังวัด การเขียนภาพ ภาพเขียนยุคก่อนประวัติศาสตร์ตามผนังถ้ำ งานแกะสลักไม้ และงานปั้น ศิลปกรรมเหล่านี้ล้วนแล้วแต่สร้างสรรค์ตามความเชื่อของศาสนา ซึ่งจัดเป็นหลักฐานชั้นต้น เอกสารทางราชการ เอกสารทางราชการ เป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับราชการโดยตรง ทั้งทางการบริการราชการและด้านการปกครอง ซึ่งได้แก่ รายงานตรวจราชการ ประกาศ แจ้งความเป็นต้น เรื่องเล่าหรือตำนาน เป็นการเล่าต่อจากรุ่นสู่รุ่น มาเป็นเวลาอันยาวนาน โดยได้เก็บความรู้และประสบการณ์มารวบรวมลงเป็นบันทึก เขียนออกมาเป็นหนังสือ เช่น หนังสือท้าวหุ่ง ท้าวเจือง หนังสือหรือเว็บไซต์ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นหลายแห่งได้ถูกบันทึกรวบรวมไว้เป็นหนังสือ หรือเป็นข้อมูลให้สืบค้นผ่านเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ต ผู้รู้ในท้องถิ่น ได้แก่ พระสงฆ์ ผู้นำชุมชน ผู้เฒ่าในท้องถิ่น ซึ่งสามารถเล่าเรื่องราว ข้อมูลเกี่ยวกับท้องถิ่นได้ เนื่องจากอยู่ในท้องถิ่นมานาน
ช่วงนี้ชี้แนะ
การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นโดยการไปสอบถามจากผู้อื่นน้องๆควรแจ้งผู้ปกครองให้ทราบก่อนทุกครั้งว่าจะไปพบบุคคลใดหรือควรให้ผู้ปกครองไปด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะ ในชั่วโมงเรียนประวัติศาสตร์อาทิตย์ต่อมา เอาละค่ะนักเรียนไหนมาดูกันสิคะว่านักเรียนไปสืบค้นประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นมาจากหลักฐานใดกันบ้างเริ่มจากโจ๊กก่อนดีไหมคะ ตอนนี้โจ๊กทราบหรือยังคะว่าทำไมอำเภอที่โจ๊กอาศัยอยู่จึงมีชื่อเรียกว่าพระประแดง
ทราบแล้วครับ ผมได้ข้อมูลจากการสอบถามคุณตา ซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่มาร่วม 70 ปีแล้วครับ คุณตารู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับอำเภอพระประแดงเลยล่ะครับ คุณตาบอกว่า คุณตาครับ ผมอยากรู้ว่าทำไมอำเภอของเราจึงชื่อว่าอำเภอพระประแดงครับ อำเภอของเราเป็นเมืองโบราณสมัยขอม เดิมเป็นเมืองหน้าด่าน เมื่อมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น จะต้องแจ้งข่าวสารไปให้เมืองหลวงทราบโดยเร็ว ซึ่งสมัยนั้นคือเมืองละโว ซึ่งคำว่าประแดงหรือป่าแดงนั้น แปลว่าคนเดินหมาย หรือคนนำข่าวสารนั่นเอง ดังนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นเมืองที่ต้องนำข่าวสาร จึงได้ชื่อว่าพระประแดงยังไงล่ะ
น่าสนใจมากค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าโจ๊กได้ศึกษาประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นจากผู้รู้ในท้องถิ่นนั่นก็คือคำบอกเล่าของคุณตาที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นนี้มานานนั่นเองค่ะ ไหนครูขออีกสักตัวอย่างสิคะ หนูค่ะคุณครูหนูทราบแล้วล่ะค่ะว่าพระธาตุพนมสำคัญอย่างไร หนังสือเรื่องประวัติพระธาตุพนมบันทึกเอาไว้ว่า พระธาตุพนมเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมสูงที่เก่าแก่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ภายในองค์พระธาตุบรรจุพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนอกของพระพุทธเจ้า และวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณพ่อพาหนูไปสักการะพระธาตุพนมด้วยค่ะ จริงอย่างที่หนังสือบันทึกเอาไว้เลยนะคะ พระธาตุพนมเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมที่สูงและสวยงามอย่างมากเลยค่ะ ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ว่าทำไมพระธาตุพนมจึงเป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญประจำจังหวัดของหนู นักเรียนคะ จะเห็นว่าจอยได้ศึกษาประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นทั้งจากหลักฐานชั้นต้นคือการไปสำรวจที่โบราณสถานจริง คือที่พระธาตุพนม จังหวัดนครพนม และยังได้ศึกษาจากหลักฐานชั้นรองคือหนังสือเรื่องประวัติพระธาตุพนมจากห้องสมุดอีกด้วย ดีมากเลยค่ะจอย ครูคะ หากหลักฐานที่เราได้มาเป็นหลักฐานชั้นรอง เราจะนำมาใช้ได้ยังไงคะ การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น โดยใช้หลักฐานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานชั้นต้นหรือชั้นรองนั้น หากเราใช้หลักฐานชั้นรองในการศึกษาเรื่องราว เพื่อให้ข้อมูลที่ได้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เราควรตรวจสอบข้อมูลที่ได้จากหลักฐานชั้นต้นด้วยจ้ะ และก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะคะ ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่ ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อใดไม่ใช่หลักฐานชั้นต้น เยี่ยมไปเลยค่ะ ข้อใดเป็นโบราณสถาน
เยี่ยมไปเลยครับ
ข้อใดไม่ใช่ศิลปกรรม
ใช่แล้วครับ
การศึกษาเรื่องราวในสมัยประวัติศาสตร์จากหลักฐานชั้นรองควรปฏิบัติอย่างไร
เก่งมากครับ
การใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์สืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นมีประโยชน์อย่างไร ใช่แล้วค่ะ เรามาดูคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะคะ ในข้อแรก ข้อใดไม่ใช่หลักฐานชั้นต้น คำตอบก็คือตำนานค่ะ เนื่องจากตำนานเป็นการเล่าต่อจากรุ่นสู่รุ่นมาเป็นเวลาอันยาวนาน โดยได้เก็บความรู้และประสบการณ์มารวบรวมลงเป็นบันทึก เขียนออกมาเป็นหนังสือค่ะ ข้อ 2 ข้อใดเป็นโบราณสถาน คำตอบที่ถูกก็คือ ปราสาทหินพิมาย เนื่องจากโบราณสถานไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ส่วนในข้ออื่นนั้นเป็นโบราณวัตถุสามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ ข้อ 3 ข้อใดไม่ใช่ศิลปกรรม คำตอบที่ถูกต้องก็คือ งานก่อสร้างค่ะ ข้อ 4 การศึกษาเรื่องราวในสมัยประวัติศาสตร์จากหลักฐานชั้นรอง ควรปฏิบัติอย่างไร คำตอบที่ถูกต้องคือ ตรวจสอบข้อมูลที่ได้จากหลักฐานชั้นต้น ข้อสุดท้าย การใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์สืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น มีประโยชน์อย่างไร คำตอบที่ถูกต้องคือทำให้เข้าใจความเป็นมาของท้องถิ่นได้ดียิ่งขึ้นค่ะ การศึกษาเรื่องราวความเป็นมาของท้องถิ่น จะช่วยให้น้องๆ เข้าใจความเป็นมาของท้องถิ่นน้องๆ ได้ดียิ่งขึ้น และเกิดความรักและความผูกพันกับท้องถิ่น ลองกลับไปสืบค้นประวัติของท้องถิ่นของน้องๆ ดูนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ